สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel ครับ วันนี้จะมาทำการรีวิวเจ้า Media Player X เก้าแปด H Pro นะครับ หรือว่าเครื่องอ่านไฟล์ภาพยนตร์ในระบบ Android นะครับ สามารถเชื่อมต่อกับ YouTube ได้นะครับคุณผู้ชมครับ สามารถที่จะเชื่อมต่อกับ YouTube ได้ดูภาพยนตร์จาก YouTube ได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับตัวนี้อ่านี่นะครับคุณผู้ชมจะเห็นนะครับมี YouTube มีแอป YouTube อยู่ตรงนั้นนะครับ ก่อนที่เราจะทำการดู YouTube นะครับคุณผู้ชมเราจะต้องกดเข้ามาในเมนูนะครับคุณผู้ชมครับ มาที่เมนูของเจ้าเครื่องนี้แหละครับคุณผู้ชมครับนี่อ่ะโทรศัพท์มือถือผมไม่โฟกัสอีกแล้วอ่ะโฟกัสแล้วเดี๋ยวผมจะลองต่ออ่า Wi-Fi นะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะลองต่อ Wi-Fi ให้มันนะครับ ให้มาที่ Setting นะครับ Setting นะครับ แล้วก็ Network นะครับ แล้วก็เข้าไปเปิด Wi-Fi นะครับ เมื่อเปิด Wi-Fi แล้วมันก็จะโชว์ Wi-Fi ขึ้นมาให้เราใส่นี่ครับใส่อ่ามันจะให้เราใส่รหัสผ่านนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลองใส่รหัสผ่านนะครับคุณผู้ชมครับอ่ะผมก็ทำการ Connect Wi-Fi แล้วนะครับ เมื่อสักครู่นี้ก็ลองดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็ใส่รหัสผ่าน Wi-Fi เราแล้วก็ทำการนี้ครับ มันก็จะขึ้นคำว่า Connect Successful นะครับ ก็แสดงว่าเราสามารถที่จะเข้าไปดู YouTube ได้แล้วนะครับ ถ้าแบบนี้นะครับอ่ะทีนี้ก็มาที่ YouTube ได้เลยนะครับ นี่ครับมาที่แอป YouTube ได้เลยนะครับ ตัวนี้มันสามารถติดตั้งแอปเพิ่มเติมได้ด้วยนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับคุณผู้ชมครับมา YouTube แล้วก็ โอ้โหแบบ อือหือนี่ครับ มีข่าวมีอะไรให้ดูมีภาพยนตร์ให้ดูอะลองดูภาพยนตร์ใน YouTube ก็ได้นะครับ นี่ครับคุณผู้ชม อันนี้ภาพยนตร์ดูจาก YouTube เลยนะครับ ตัวนี้ถือว่าดีมากๆนะครับ คุณผู้ชมครับเจ้า X เก้าแปด Pro ตัวนี้นะครับคุณผู้ชม นี่ครับ ถ้ามือถือผมช่วงนี้มันไม่ค่อยโฟกัสนะครับ ถ้าโฟกัสก็หลุดไปเลยนะครับคุณผู้ชมนี่ต้องแตะอยู่เรื่อยๆนะครับ อ่านี่นะครับ X เก้าแปด H Pro นะครับ เครื่องอ่านไฟล์ภาพยนตร์ในระบบ Android นะครับ ที่สามารถดู YouTube ได้นะครับคุณผู้ชม ดูหนังดูข่าวสารใน YouTube ได้เลยนะครับ มาลอง back กลับมามาเรื่องอะไรครับเนี่ยอ่าหนังจีนหรืออะไรสักอย่างนะครับคุณผู้ชมนี่ครับมีโฆษณาด้วยนะครับคุณผู้ชม
อร่อย ลองเลย
มีโฆษณาใน YouTube ด้วยนะครับ นี่คือ X เก้าแปด H Pro นะครับ Media Player หรือว่าเครื่องอ่านไฟล์ภาพยนตร์ที่มีระบบ Android ในตัวนะครับ สามารถต่อ Wi-Fi แล้วก็ดู YouTube ได้เลยนะครับ นี่ครับ ต่อดูดูอ่าต่อ YouTube ดูได้เลยนะครับ นี่ผมทำการเชื่อมต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ มาใส่กับโปรเจคเตอร์ตัวนี้ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ตัวนี้ ตัวเจ้าฮาร์ดดิสก์ตัวนี้เพราะว่าผมดู YouTube แล้วนะครับ สามารถที่จะถอดออกได้เลยนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องใช้แล้วนะครับ ตัวนี้นี่นี่ครับ คือผมดูหนังใน YouTube แล้วนะครับ ตอนนี้ นี่ครับ ดูข่าวดูอะไรได้เลยนะครับ จะดูรายการตลกโปกฮาในสามช่าอะไรเงี้ยดูได้เลยนะครับ นี่ครับ สวยงามนะครับ ภาพสวยงามแล้วก็
ส่งกำลังใจให้กับทีมงานครับในการ
แรงทีเดียวนะครับ เขาเรียกอะไรนะครับ พวกชิปชิปเซตมันนะครับ
สติ๊กเกอร์ได้เลยครับ
แรงนะครับ มีแรมมีรอมเหมือนโทรศัพท์มือถือเลยนะครับ เครื่องนี้ดูได้เลยนะครับ คุณผู้ชมครับเข้า YouTube ดูได้เลยนะครับ ความแรงก็แล้วแต่สัญญาณนะครับ คุณผู้ชมครับ แล้วแต่สัญญาณอินเทอร์เน็ตเราเลยนี่ครับ
เรื่องนี้หน่อยค่ะ The iCon
โอ้
เมื่อวานเนี้ยทนายวิทูลน่ะไปเยี่ยมบอสพอล
เห็นไหมครับคุณผู้ชมครับ
อืม
แล้วได้มาอีกสี่ออเดอร์
ดูครับคุณผู้ชมครับ สวยงามนะครับ คือถ้าคุณผู้ชมซื้อไปอยากดูออนไลน์เนี่ย ดูได้เลยนะครับ คุณผู้ชมไม่มีปัญหาเลยนะครับนี่ครับ
ผมจะมาเป็นพ่อค้าขายของบนรถไฟหนึ่งวันนะครับ มีใครอยากซื้อของไปกินบนรถไฟไหมครับ
นี่ครับคุณผู้ชมครับ
ข้างบนไม่มีของกินนะหิวแดกข้าวข้าว
ก็ถือว่าสวยงามนะครับในการดู YouTube นะครับ คุณผู้ชม อ่าเดี๋ยวผมจะลองไปที่ปุ่ม Home มามีอะไรบ้างนะครับ นี่ครับแอป นี่ครับแอปมีโอ้มีมี Google Chrome มีอะไรให้หมดเลยนะครับ คุณผู้ชมนี่โอ้แอปเขาให้มาเยอะเลยนะครับ มีแกลเลอรี่นะครับ มีแกลเลอรี่ภาพมีอะไรด้วยนะครับอ่ะกรณีที่เรานี่ครับมี Netflix ด้วยนะครับ ไหนลองเข้าไปที่ Netflix นะครับ Netflix มันเป็นระบบสมาชิกนะครับ ถ้าหากว่าท่านใดเนี่ยไม่มีสมาชิกก็จะดูไม่ได้นะครับ เข้าไปถึงหน้าแรกมันจะให้ล็อกอินเข้าสู่ระบบของ Netflix นะครับ จะต้องเสียรายเดือนนะครับ ต้องไปสมัครนะครับ อันนี้ผมไม่ได้สมัครใส่ตัวนี้ไว้นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะเปิดมาให้ดูเฉยๆนะครับ ว่ามันเล่นแอปเข้าแอป YouTube แล้วก็ Netflix ได้นะครับ นี่ครับพอมาถึงหน้านี้นะครับ ถ้าสมมุติว่าเราคลิก Get Start ไปนะครับ มันจะให้เราใส่การใส่กันล็อกอินเข้าไปเลยนะครับคุณผู้ชมครับ ก็อ่ะให้ทุกท่านดูเพียงเท่านี้นะครับ คุณผู้ชมครับก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็ดูภาพยนตร์ได้ทั่วๆไปจากนี่จากฮาร์ดดิสก์ลูกนี้นี่ครับเห็นไหมครับ ผมก็เปิดไฟล์ภาพยนตร์จากฮาร์ดดิสก์นะครับ ก็สวยงามนะครับ สวยงามมากครับ ตัวนี้ขาย สามพันห้าร้อย บาทนะครับ คุณผู้ชมครับ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็โทรหาผมได้เลยนะครับ ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า แปด ครับ เดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ